ครบจบคุ้มแพ็กเกจทัวร์เกาะช้าง 3 วัน 2 คืนที่นี่ที่เดียว วันนี้มาแนะนำแพ็กเกจทัวร์ 3 วัน 2 คืนเกาะช้างนะครับ พักที่บาลาลีรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะช้างอยู่หาดคลองพร้าวเพียงคนละ 3,190 บาทเท่านั้นนะครับ พักห้องละ 2 ท่าน ราคาแพ็กเกจรวมตามนี้เลย ห้องพักแบบดีลักซ์วิลล่า 2 คืน พร้อมอาหารเช้า 2 มื้อนะครับ อาหารเย็น 1 มื้อครับ มี 2 ร้านให้เลือก จะเป็นซีฟู้ดเซ็ตชมควงพองไฟหรือจะเป็นซีฟู้ดเซ็ตแล้วลงเรือชมหิ่งห้อย อันนี้เลือกได้นะครับ ทัวร์ดำน้ำดูปะการัง 4 เกาะไปหมู่เกาะลัง เป็นแบบจอยทริปเรือไม้ลำใหญ่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ มีอาหารกลางวันให้ 1 มื้อ อุปกรณ์ดำน้ำรถรับส่งจากที่พัก แล้วก็ประกันคนละ 1 ล้านบาท ราคานี้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมจนถึง 30 กันยายน ปี 2568 อาหารทั้งหมดจะรวมเป็น 4 มื้อนะครับ ไม่รวมค่าเดินทางจากท่าเรือเข้าที่พักสามารถขับรถส่วนตัวมายังที่พักเองได้เลย สอบถามเพิ่มเติมตามที่ระบุด้านล่าง ใบอนุญาตเลขที่ 12/02253